สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปั๊บครับ
คนครับ สวัสดีครับ
โอ้โหพี่ปั๊บนี่มีความพยายามมากแล้วก็มีความอดทนมากเพราะรอสายเราตั้งแต่เที่ยงกว่า
<laughs>
นะครับ
<laughs>
เอ่อรอเพื่อมาไลฟ์เพื่อคุยกันตอนนี้อย่างที่บอกครับพี่ปั๊บครับช่วงนี้การสัมภาษณ์ก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
new normal นะพี่เนาะ
ครับ
แบบทางออนไลน์ซะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือถ้าลดการแบบเจอหน้าเจออะไรกันได้ก็จะดีเป็นการร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
ใช่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าชาว Mellow คนไหนที่ฟังอยู่ทางหน้าปัดวิทยุนะคะเก้าสิบเจ็ดจุดห้า
ครับ
ของเราได้เลย หรือว่าจะเป็นทางออนไลน์ก็ได้ที่ Facebook Fanpage ของเรา Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะคะก็จะได้เห็นหน้าค่าตาพี่ปั๊บคุยออนไลน์กับเราอยู่ณขนาดนี้เลยนะ
ครับผม ถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ปั๊บทักทายชาว Mellow หน่อยครับพี่ปั๊บครับ
ครับ สวัสดีชาว Mellow ทุกคนนะครับ ผมปั๊บนะครับ วันนี้เป็นตัวแทนวง Potato มาพูดคุย เพราะว่าไม่สามารถรวมเพื่อนเข้าไปอยู่ในกล้องเดียวได้ตอนนี้
<laughs>
<laughs> คือแยกย้ายกันหมดแล้วครับ
ฮะ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนเพื่อนๆในวงนะครับ
นะคะ ก็ช่วง
เออ
New Normal แบบนี้นะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองกันเนาะ
ครับ
อย่าง อย่างตัวพี่ปั๊บเองมีวิธีการดูแลตัวเองในช่วงโควิดอย่างนี้ยังไงบ้างอะคะ
โอ้ใส่หน้ากากอย่างเดียวเลยครับ
อ
แล้ว
ืม
อืม
ก็เวลาไปจ่ายตลาดหรือว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะใส่ถุงมือด้วยถ้า
อ่า
ครับ
ถ้า ถ้าแบบวันนั้นแบบมีวินัยมากพอนะครับ
ค่ะ
ฮะ
แต่ แต่ผมว่า อ่า ที่สำคัญก็คือล้างมืออะเป็นหลัก
อืม
ล้างมือแล้วก็อย่าขยี้ตา
ครับ
ปกติผมเป็นคนชอบขยี้ตาแคะขี้มูกอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
คือติดแบบพฤติกรรมเอามือมากบแกะหน้าใช่ไหม
เวลาอยู่ ใช่ไหม ใช่ ๆเราก็ต้องแบบ ต้องพยายามครับ อะไรเงี้ย
ครับ
อืม หนูก็เป็นเหมือนกัน
อืม ครับผมช่วงนี้คือต่างคนต่างบอกเลยนะครับว่าใช้ชีวิตแบบหลอนๆเป็น
อืม <laughs>
feel ดูหนังแบบ
เออต้องระวัง
หนังแบบแบบน่ากลัวอะช่วงนี้ใช้ชีวิตอะไรอันตรายหมดอ่ะมาพูดถึงเพลงนี้ดีกว่าพี่ปั๊บครับไอเพลงหมดความหมายเนี่ยครับพี่ปั๊บเอ่อเนื้อเพลงพูดถึงอะไรครับผมในอัลบั้มเนี้ยฮะ
ครับ ครับ หมดความหมายพูดถึงคนที่
ครับ
เอ่อ คนที่แพ้ครับ คนที่
อืม
อืม
คนที่หมดคุณค่า ไม่ว่าจะทำดีเท่าไหร่ หรือเป็นคนที่เคยอยู่มาก่อน
ครับ
ถ้าวันหนึ่งเราหมดคุณค่าแล้วก็คือก็หมดความหมาย
อื
มันก็จะเป็น
อืม
ม
เพลงแบบเจ็บๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
เออใช่แล้วก็เล่ากันละ
เป็นเป็น feel เป็น feel ว่าแบบเนี่ยพอเราหมดประโยชน์แล้วก็ทิ้งเราไปเป็น
ครับ
feel นั้นปะ
<laughs> ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันเป็นอารมณ์ว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่า อ่า การที่เราพยายามทำดีอะไรให้ใครสักคนหนึ่งสุดความสามารถอะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่เอาอะ ก็คือยังไงเขาก็ไม่เอาอยู่ดี
อ
อ
คือไม่ได้หมายความ
ืม
ืม
ว่า ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย
มาตักตวงผลประโยชน์จากเราแล้วไป
มี ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวกับตรงนั้นนะครับ
เออ ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนเรายอมรับอยู่ในใจว่า เออ กูแพ้ว่ะ วันนี้กูแพ้แล้ว
เออ
อะไรเงี้ย
ฮะ
เออ โอเคก็ได้ อะไรเงี้ย เอาไปเลย อะไรเงี้ย
โอ้โหเศร้ามากทิชชู่ด่วนค่ะ
ยอมแพ้
เออเข้าใจเรื่องนะที่เขาเหมือนเขาเคยเขาบอกว่าคนไม่รักก็ทำอะไรให้ไปมันก็ไม่ค่อยรู้สึกอ่ะ
ก็อืมใช่
ไม่มีความหมาย
อืม
แม้ว่า แม้ว่าเราจะแบบมาก่อน หรืออาจจะเคยเป็นโลกของเขา
อืม
เออ
เคยเป็นโลกของเขา แต่วันหนึ่งถ้ามันหมดความหมายแล้ว
อ่ะฮะ
โลกนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์
อื
เออ
ประมาณ
มก็เศร้ามาเลย
เจ็บปวดนิดนึง
อ
เจ็บปวดเลยอันืนี้เรื่อง
ม
เจ็บๆ ออกแนวแบบ
จริง
มันถ้าเศร้ามันก็จะแบบฮือๆนะ อันนี้ออกแนวแบบ
เจ็บปวด
เจ็บปวดอะ แต่แบบ
อืม
แต่มันเป็นความจริงอะ
อื
เออ
อะไรอย่าง
ม
ครับผม
เงี้ย
จึกมากเลยนะ
อันนี้แอบถามนิดนึงว่า
เออ
จึกๆหน่อย
ร้องเพลงเศร้าแต่งเพลงเศร้าขนาดนี้พี่ปั๊บแต่จริงๆแล้วชีวิตรักพี่ปั๊บคือดีมากๆเลยอ่ะพี่แล้วพี่ ถ่ายทอดเพลงเศร้าออกมาให้อินได้ไงอ่ะ
เออ
ว้ามันก็ คือ เขาเรียกว่าอะไรอะครับ เหมือนผมว่าความรู้สึกเศร้าความรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นเรื่องความรักอย่างเดียวไง
อืม อืม
บางทีมันก็เป็นเรื่องเพื่อนก็ได้
ครับ
บางทีมันก็เป็นเรื่องเอ่อการงานก็ได้ เป็นเรื่องหัวหน้ากับเรา
อืม
เป็นเรื่องเอ่อเพื่อนๆที่ห่างออกไป
อืม
คือผมว่ามันก็เหมือนเวลาเราดูหนังเรื่องนึงอะครับ
ครับ
จริงๆเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ร่วมเลยกับภาพยนตร์นะ แต่ว่าทำไมเราถึงรู้สึกไปกับเขา ผมว่า
อืม
เนื้อเพลงมันเป็นแบบนั้นนะ
อ
เวลาเราเรา
อืม
ืม
เขียนคอนเซปต์เนื้อเพลงมาว่าแบบโอเค เพลงนี้นะเราตั้งใจจะอยู่เป็นเพื่อนกับคนที่แพ้แล้วกัน
อืมอืม
อืม
คือแพ้เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องแปลว่าต้องแบบไปบอกว่าเดี๋ยวทำอย่างนี้เดี๋ยวมันจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะต้องอย่างนี้มันถึงจะหายอ่ะ กูก็แพ้ไปกับมึงก็แล้วกัน
อ่
แพ้ไปด้วยกันเลย
อืม
อะไรเงี้ย
า
อ่า
ค่ะ
อยู่เป็นเพื่อนกันเลยอ้าวร้องไห้ก็ร้องไห้ด้วยกันหรือแบบเจ็บปวดก็เจ็บไปด้วยกันแล้วกันเนี่ยมันคือคอนเซ็ปต์ของอัลบั้มเนี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลย
อืม
เอ่อเพลงในลักษณะแบบนี้มันก็จะมีมีเกิดขึ้นในอัลบั้มเยอะ
อืมอ่ะไหนๆพี่ปั๊บพูดถึงอัลบั้มแล้ว
อ่า ครับ
เราวกเข้ามาที่อัลบั้มหน่อยดีกว่าเพราะอันนี้ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลที่สองของอัลบั้ม
ครับ
Friends ใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ก่อนหน้านี้เปิดซิงเกิลแรกก็คือคนตัวเล็ก
ครับ
ใช่ไหมคะอันนั้นก็จะเป็น feel แบบ
ครับ คนตัวเล็กครับ
ให้กำลังใจหน่อยเนาะบวกบวกหน่อย
ก็ ให้กำลังใจตัวเองด้วย
อ่า
<laughs> ก็
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ก็ ก็ผมว่าทุกวันนี้คือ เราต้องยอมรับว่าเวลาเราเห็นหน้าฟีดเนี่ยมันก็เกิดความรู้สึก แข่งขันหรือแข่งขันกับตัวเองโดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็อย่าลืมว่าจริงๆแล้วความสุขของคนเรามันไม่เหมือนกันนะ
อื
บางคนอาจจะแค่ปลูกผักก็อาจจะมีความสุขแล้วหรือว่า
ม อืมอืม
อาจจะแค่ไปกินข้าวครอบครัวก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยถ้า
ค่ะ
ถ้าเราแฮปปี้อ่ะผมว่าคุณค่าในตัวเราเกิดเวลาเราทำอะไรมันก็จะมีความสุขสนุกสนานอะไรเงี้ยเ
อื
ค่ะ
พลงก็ต้องการจะบอกแบบนั้นแหละครับเพราะว่าก็ไม่ไม่รู้สึกว่า
ม
คือเราทำงานมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่า ไม่อยากให้ต้องรู้สึกว่ามันต้องแข่งอะไรกันเยอะ
อ่
ครับผม
ก็คือเราก็แบบ
า
แฮปปี้ข้างในอ่ะแล้วเดี๋ยวผมว่าพอเราตั้งใจทำตัวเองให้ดีทำตัวเองให้มีคุณค่าเดี๋ยวงานมันก็พัฒนาต่อไป
อื
ครับ
มันก็
ม
ผม
ประมาณนั้นนะครับอืมก็เหมือนคนตัวเล็กๆที่
อืม
อืม
ประกอบกัน
อืม
เป็นหลายๆคนน่ะเวลาคนตัวเล็กๆเวลาทำอะไรด้วยกันมันก็แข็งแรง
อืม
ครับผม
เราก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
อื
นะฮะ
ประมาณนั้นแหละครับ
ม
ครับเมื่อกี้มีคนถามเข้ามากลับมาที่เพลงหมดความหมายมีคนถามมาบอกว่าพี่ต่อเล่นดีมาก
อืม ครับ
ใน เอ็มวี
อ่า
อันนี้คือเป็นการร่วมงานกับคุณต่อธนภพครั้งแรกป่ะฮะ
ครับ ครั้งแรกเลยครับ
ทำไมถึงเลือกคุณต่อมาฮะ
คือ มันเป็นสัญชาตญาณครับ
โอ้ยสัญชาตญาณอีกแล้ว
<laughs> คือ คือว่า คืออัลบั้มเนี้ยครับ คือเราพยายามจะไม่ไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมันเยอะ มองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันคงเป็นเรื่องจังหวะ
ครับ
อะไรเงี้ย อย่างผมเจอกับน้องต่อเนี่ย
อืม
เจอสวนกันไปสวนกันมาหลายทีนะครับ
ครับ
แล้วก็มีพูดคุย
ครับ
แล้วก็ชื่นชมผ่านผลงานเขาด้วย แล้วก็เวลาเจอก็จะ
ครับ
เออ เรา เราชอบนะ เรารู้สึกว่าต่อเป็นคนทำงานแล้วเราสัมผัสถึงอะไรก็ไม่รู้ เราอธิบายไม่ถูกหรอกอะไรเงี้ย
อะฮะ
แต่ว่าไปนั่ง เคยไปเจอกันที่งานหนึ่งครับ แล้วก็ไปนั่งคุยกัน แล้วก็รู้สึกว่า เออ ถ้าได้คนนี้มาอยู่ในมิวสิกวิดีโอก็น่าจะดีเนาะ แต่ก็ต้องดูว่าเพลงไหนที่คลิกกัน อะไรเงี้ย
อ
ครับ
แล้วก็จังหืวะมันก็ลงตัวครับ
ม
ก็ดีใจที่ต่อรับเล่นด้วย
อืม
เพราะว่า
อืม
ผมว่าเขาทำ ทำให้เพลงเนี้ยมันมีมิติในการสื่อสารได้มากขึ้นด้วย แล้วก็ตรงขึ้นด้วยครับ
อื
อืม
ใช่
มนะคะ
ครับผม
ซึ่งตัว เอ็ม วี ปล่อยไปแล้ววันนี้เลยเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมานี่เอง
ครับผม
ครับ
นะคะ
ครับ
กระแสตอบรับดีมากเลยพี่ปั๊บ
เขาบอกว่ายอดวิวล่าสุดตอนนี้คือก่อนที่เราจะไลฟ์กันตอนนี้นะฮะก็คือหลาย
<chuckles>
เออ
ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ตั้งแต่ปล่อยมาเที่ยงคือ ถ้านับตอนนี้คือแค่ชั่วโมง สิบเจ็ด นาทีที่ปล่อยมา
ครับ
ตอนนี้ยอดวิว สองแสน กว่าแล้ว แล้วกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อย
สาธุครับ
ๆผมว่าวันนี้ฮะจบจบวันเนี่ยน่าจะเป็นล้านในความ
<laughs>
จริงมีสิทธิ์มีสิทธิ์
รู้สึกผม น่า
ก็
เลย
จะถึงวิ่งเป็นหุ้นเลยนะฮะเนี่ยตอนนี้
<laughs> เปลี่ยนเป็นหุ้นได้ไหม ใช่ไหม
<laughs> ครับผม
เออเออ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ปั๊บรู้สึกยังไงบ้างที่คนตอบรับเราดีขนาดนี้คะ
เออ
คือตื่นเต้นอยู่แล้วครับ เพลงนี้คือต้องบอกว่าเพลงลักษณะแบบเนี้ย คือเราไม่ได้ทำมานานแล้วครับ อ่า ท่วงทำนองกับดนตรีด้วย แล้วก็เนื้อหาด้วยที่เป็นในเชิงแบบตรงไปตรงมาแบบอกหักเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ทำมาน่าจะประมาณ หกเจ็ด ปีแล้ว
อ
แล้ว
ื
อืม
ก็รู้สึกว่า
ม
เออ ตัวผมเองแล้วก็ที่วงก็ อืม คิดถึงเหมือนกันเนอะ เรา เรามาร้องเพลงที่มันแบบเจ็บปวดบ้างดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
มันก็สะใจตัวเองดีด้วยอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละครับ ก็เลยตื่นเต้นตั้งแต่เรื่องเพลงแล้ว แต่ทีนี้พอมีคนตอบรับก็ พูดไงดีครับ มัน ปิติเหรอ
เอ
มี
<chuckles> คือผม
มี
อ
เออ มันเออเออดีชื่นใจ
คุ้มเหนื่อยมีกำลังใจ
ใช่
อื
ก็ถึงแม้ว่าตอนนี้ออกไปเล่นดนตรีให้
ม
ให้เพื่อนๆฟังไม่ได้ แต่ว่า
ค่ะ
ฮะ
อะ ก็ยังมีเพลงมาให้ทุกคนฟัง ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอะครับ ใครทำเพลงออกมา หรือว่าศิลปินคนไหนได้ทำดนตรีออกมา แล้วมีคนให้การตอบรับ มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดอยู่แล้วครับ
อ
อืม
ื
อืม
ม
ถือว่าเป็นสิ่งที่ศิลปินหลายคนก็คืออยากได้อันนี้แหละ คือกำลังใจ
อืม
แบบเฮ้ยทำออกไปแล้วแฟนเพลงแบบ
เนาะมัน
feel good อะชอบ
ชอบ
คือถ้าเขาแฮปปีมันเหมือนเราแบบทำกับข้าวมาให้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
กินไหม อร่อยไหม กินไหม อร่อยไหม กิน อร่อยมาก อ๋อ ดีใจแล้ว อะไรเงี้ย คือแบบ เออขอบคุณนะ
เออ
เออ ดีใจที่ชอบ อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเห็นภาพเลยพี่ปั๊บ
ประมาณนั้น
ครับผม
อืม
อืม
อีกอีกอันหนึ่งกลับมาพูดถึงเรื่อง เอ็ม วี คือเราจะเห็นว่ามันเคยมีที่พี่ปั๊บเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี เองก็มี
<chuckles>
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่า เป็นเป็นเรียกว่าถ้าย้อนที่ผมจำได้ก็คือน่าจะเป็นแบบต้นกำเนิดนะฮะ
ครับ
ใช่ไหมครับ อันนั้นที่แบบทำให้แบบ
กับช่วง
ที่ทำให้ผมมีความรักที่ดีทุกวันนี้
คือถ้าเป็นตอน วัยรุ่นตอนต้นใช่ไหม
วัยรุ่นตอนต้นเลยเหรอพี่
<laughs> อ๋อ หมายถึง หมายถึงว่า คือจริง ถ้าเป็นตอนเด็กๆอ่ะ เราก็จะเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี แล้วก็ถ้าอันล่าสุดอ่ะ ก็คงจะเป็นทิ้งไว้กลางทางแหละ
ใช่แต่ว่ามัน
อ่าอ่า
ใช่
เป็นเพลงที่มีความหมายมากทิ้งไว้กลางทางแต่โอ้โหเดินยาวมาถึงตอนนี้
ใช่ แล้วก็ ใช่ ก็ได้ภรรยาด้วย
<laughs> ครับผม เนี่ยมีหลายคนเขาถามมาข้อนี้แหละว่า
<laughs> ก็จะบอกแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
เป็นเพราะว่าล่าสุดอ่ะเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี เองอ่ะแล้วพอ เอ็มวีเพลงนั้นอ่ะเล่นเองอ่ะแล้วก็ได้ภรรยามาถึงตอนเนี้ยหลังจากนั้นอ่ะไม่เคยเล่น
ครับ
เอ็ม วี อีกเลยเป็นเป็นเป็นความรู้สึกตัวเองหรือภรรยาสั่งมาว่าอย่าไปทำอย่างนี้อีกนะไม่ได้นะนี่
กลัวเหรอ
ไม่ใช
เป็นช่องทางอะไรหรือเป่ล่าเขาบอกว่าจะกลับมาเล่น เอ็ม วี อีกไหม
ผมว่าคือเพลงอ่ะมันเป็นความรู้สึกของความเป็นจริงผสมเนาะ
ครับ
ค่ะ
คือ อ่า ถ้าผมไปเล่นเองเนี่ย ผมว่ามันดูไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
อ่
คือ
อื
าเออ
ด้วย ด้วย
ม
อันนี้มัน มันไม่น่าเชื่อเลย แล้วก็ เอ่อ ด้วย ด้วยความเหมาะสม ผมว่าต้องให้คนที่เขาเป็นแบบคนเล่าเรื่องที่เหมาะสมอะมาเล่าถึงจะเหมาะสม จริงๆ อย่างตอนทิ้งไว้กลางทางเนี่ย ผมก็ปฏิเสธที่จะเล่นนะ ผมก็กลัว เพราะว่า
อืม
อืม
เออ เราก็ไม่ค่อย ไม่ ไม่ได้เก่งเรื่องการแสดงหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ
ในทีเนี้ยผมรู้สึกว่าต้องเอาคนที่แบบเข้มข้นน่ะมาลุยให้เราหน่อย แต่ถามว่าเกี่ยวกับเรื่องนั้นไหม
อืม
ไม่น่าเกี่ยวหรอก เดี๋ยวเราก็มีเอ็ม
ไม่เกี่ยว
วี แบบอื่น แนวอื่นให้เล่นก็ได้ไง
อ่
อ่าแนวแบบเฮ้ย
ใช่ไหม
า
พูดถึงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้เนาะ
ใช่ไหมแบบอยู่เป็นเพื่อนคนเศร้าเราก็เข้าไปเล่นได้เหมือนกันอันนี้แฟนคลับเขาถามมา
<laughs> หรือเออ แบบแนวแบบว่า วัยกลางคนอะไรเงี้ย เดี๋ยวหา
<laughs>
ให้มันดูแบบว่าเข้า เข้าธีมตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่
เออพี่ปั๊มนี่ถือว่าเป็นไอดอลของแบบเอ่อพ่อบ้านอีกคนหนึ่งที่ผมนี่เดินตามทางนะเขาพยายามแบบปัดปัด่เรื่องแบบไม่ให้โดนเสาบ้านตัวเองเก่งมากนะ
ใช เอ้ย ไม่หรอก ก็เขาเรียกว่าเรื่องจริงเป็นไง เราก็เล่าไปตามความเป็นจริงอะไรเงี้ย
นี่แหละไอดอลผมเลยนี่อย่างนี้ครับผมนี่ต้องอย่างนี้ฮะอันนี้เขา
เออ
<laughs>
ถามมาแล้วเนี่ยเป็นไงก็แปลว่าเออแฟนๆก็รอดูได้ว่าเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีพี่ปั๊บกลับมาเล่น เอ็ม วี แต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่าเรื่องความรักแบบชายหญิงอาจจะเป็นแบบเอ้ย
เออแต่เราว่าก็ต้องดูเป็นเรื่อง อืม
feel เพื่อนเหมือนที่พี่ปั๊บบอกเมื่อกี้อย่างเพลงนี้อาจจะแบบเอ้ยเราอยู่เป็นเพื่อนคุณไปเลยก็ได้เศร้าก็เศร้ากับคุณไป
ก็ ไม่แน่ใจเลยครับ อันนี้ผมเดาอนาคตไม่ถูก
เดาอนาคตไม่ถูกนะฮะงั้นแฟนคลับก็ลุ้นๆรอต่อไปนะครับผม
ใช่ครับใช่
ใช่แล้วนะคะอ่ะแต่ว่าอนาคตสำหรับซิงเกิลหน้าล่ะคะพี่ปั๊บ
ครับ
ครับ
มีวางไว้หรือยังว่าในอัลบั้มนี้เนี่ยซิงเกิลที่สามที่เราอยากจะโปรโมทเนี่ยจะเป็นเพลงแนวไหน
มีแล้วครับ แต่ว่ากำลัง
ค่ะ
ตอนนี้เพลงในอัลบั้มเนี่ยเสร็จประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลืออีกนิดหน่อย
อืม ค่ะ
อ่า แล้วก็เลือกเพลงกันหมดแล้วครับ แต่ว่าทีนี้ยิ่งมีเวลาเลือกทุกคนก็เริ่ม เริ่ม เอ๊ะ
ยังไงดี
มีเวลาแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ หรือเอาเพลงนี้เอ๊ะ
อ่
หรือเอาเพลง
อืม
า
นี้ ผมว่าเนี่ยหลังจากเพลงนี้ครับ
อืม
ค่ะ
เราก็จะมา
ครับ
เราจะมาคุยกันอีกทีว่า อ่ะ งั้นเราเลือกเพลงนี้ไหม หรือเลือกเพลงนี้ไหม
อื
แต่มีเตรียมไว้แล้วครับ
ม
และคิดว่าน่าจะถูกใจ
นี
ครับ
่
ไม่แพ้เพลงนี้อะครับ
ผม ฮะ ผมใช้คำว่าผมเป็นอีกหนึ่งคนแล้วกันที่โตมากับ Potato
อืม
คือตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ผม
<coughs>
เอ้ย จริงๆจริงๆตั้งแต่ผมใส่นันยางเหยียบส้นนะพี่
ขอบคุณครับ
feel feel นันยางเหยียบส้นกระเป๋าแบนๆน่ะ
เฮ้ ย
คิดดูแบบต้องร้องเพลงอ่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เออ เพราะฉะนั้น
ขอบคุณครับ
พี่ปั๊บอ่ะยืนอยู่ในวงการเพลงมาค่อนข้าง ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะพี่นะ ใช่ไหม
ยี่สิบปี
ยี่สิบ ปีอะครับ
อย่ากว่าอย่ากว่า
อย่า
ใช่ครับ
พี่ป๊าบอกอย่าเพิ่มกว่า
กว่า
ก็ว่า
ให้
อ่า อย่าเพิ่งครับ
จะ จะเอา ยี่สิบ ไปจนถึง ยี่สิบเก้า จะใช้เขา ยี่สิบ ไปตลอด จนกว่าขึ้น สามสิบ ค่อยใช้ เออ สามสิบ ปี เราจะไม่มีตัวเลขสร้อยไป
อาใช่ใช่ครับ
ยี่สิบปีอ่ะ
ขอบพระคุณมากครับใช่ครับ
อ่าครับผม พี่ปั๊บเป็นไอดอลของคนหลายคน ใช้คำว่าหลายเจนด้วย
โอ้
อยากจะถามว่าแบบพี่ปั๊บมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่กำลังแบบวิ่งตามความฝันตัวเอง กำลังออกไปหาความฝันตัวเองไหมพี่
อืม มันก็ต้องวิ่งอะเนาะ
ครับ
มันก็ต้องตามแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่า ผมว่า อืม ฝันแล้วก็ความสำเร็จของแต่ละคนน่ะ มันถูกประเมินคุณค่าแตกต่างกัน อย่าให้แบบว่า อ่า ภาพรวมของสังคมเนี่ยมาประเมินความฝันของคุณมากเกินไป
อืม
ครับ
ก็ให้ ให้หาความสุขแล้วก็ความฝันในแบบที่ตัวเราเองแบบชื่นชอบให้เจอนะครับ
ค่ะ
อะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราเจอเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าค่อย ๆ เกาะอะไรแบบนั้นไว้อะ แล้วเดี๋ยวผลงานมันก็จะค่อย ๆ แบบพัฒนาไปเองตามธรรมชาติ
อืม
แต่ถ้า
อืม
อืม
เกิดสมมุติแบบว่า อ่า ให้สังคมมาบอกเราว่า แบบนี้คือใช่นะ แบบนี้คือถูก แบบนี้คือดีมาก อะไรเงี้ย ผมว่า คนเรามันไม่เท่ากันน่ะครับ
ครับ
อืม
ผมว่าเนาะ เออ เราว่าเอาในแบบที่เราแบบมีแรงแล้วก็แฮปปี แต่ต้องวิ่งนะครับ เหมือนออกกำลังกาย
ค่ะ
อืม
อะ คือเราจะมาบอกว่า เออ เรามีความฝันแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำเลยอะ มันก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ความฝันมันก็จะแค่อยู่ในความฝันไง
ครับ
แต่ว่า
อืม
ฝันที่ดีก็ต้องทำให้มันเป็นจริงด้วยนะครับอืม
อืม
จริงที่ จริงที่เรานะ ไม่ใช่จริงที่คนอื่นมาบอก
อือ
ครับ
นั่นแหละ
หือขอปรบมือหนึ่งที
คมมาก
จริงมากเลยพี่
ครับ อืม
อันนี้หน้าจอที่ไลฟ์อยู่
ก็มันประมาณนั้น เออ
หน้าจอที่ไลฟ์อยู่เป็นรอยแล้วเหมือนพี่ปั๊บเอามีดมาแทง
น่าจะประมาณ
กรีดมาก
มันคมมาก
ไม่หรอก
คมมาก
ผม ผมเองก็ ก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ที่บางทีเราก็หลง
ค่ะ
แล้วก็วิ่งไปตามสิ่งที่คนอื่นบอกว่า เออ อันเนี้ยมันดี มันดี คือ แต่บางทีมันก็ต้องหลง ก็หลงบ้างเนาะ เพื่อ
อื
ครับ
หลงทางบ้างเพื่อ
ม ค่ะ
อืม
ให้เราได้รู้ว่าเรากำลังหลงทางไง แต่ว่า
อืม
อืม
ถ้าผมนะ พูดในวันเนี้ย แนะนำได้ก็คงน่าจะประมาณนี้แหละ เพราะว่าทุกคนแบบเจ๋งกันในตัวเองกันหมดอยู่แล้ว
ครับ
โอ้โห
จากที่ผม
อืม
ดูทุกวันเนี้ย อืม
ครับผมถ้าไม่เคยหลงก็จะไม่รู้นะ
จริงจริง
จริงๆแล้วตัวเองเป็นคนยังไง
อืม
อาใช่ครับ
ถูกป่ะเพราะพอมันออกมาจากตัวเองมากขึ้นมากขึ้น มันจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็จะดึงกลับไปในเวที่ที่เป็นเราได้ง่ายที่สุด
สำคัญมาก
สำคัญมากๆนะครับผม
ครับ ครับ
อีกอันนึงครับพี่ปั๊บครับเมื่อกี้เห็นบอกว่าหาตัวเองให้เจออะไรที่ตัวเองชอบ
ครับ
อย่างพี่ปั๊บเนี่ยหลายคนจะมองแล้วนี่คือศิลปิน นักร้องนักดนตรี มีอย่างอื่นไหมครับผมในช่วงโควิดที่พี่ปั๊บทำนอกจาก
ครับ
<laughs> อาชีพนักร้องนักดนตรี มีไหมมีไปเซิร์ฟสเก็ตกับเขาไหม
<laughs> เอ่อ อ่า มีพยายามบ้างครับแล้วก็
ค่ะ
<chuckles>
ว่าให้ ให้พี่เคนมาสอนอยู่วัน สอง วัน หนึ่งวัน <chuckles> พี่เคนธีรเดช
เอาแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ป๊อปค่ะ
โอ้ โอ้ พี่เคน คือท่าพี่เขาสวยอะครับ เราก็พยายามก๊อบปี้ครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังเงอะงะอยู่
ฮะ
ใช่ เล่นนิดหน่อย
เอ่อ
อะไรเงี้ยครับ เอ่อ ก็คงเป็นเรื่องชงกาแฟมั้งครับ ที่ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่ากลายเป็นว่า
อืม
เออ ทุกวันนี้เราติดว่าเราชงกินเองที่บ้านแล้ว
อ
ครับ
ชงแบบดริป
ื ม
แบบดริปใช่ไหมฮะ
บ้างแบบ เอสเปรสโซบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือ
ค่ะ
ก็คือกลายเป็นชอบกาแฟ แต่ว่าเรื่องนึงที่เกิดขึ้นก็คือว่า อันนี้เล่าแบบสนุกๆนะ คือเหมือนผมเล่นดนตรีมานานใช่ไหม ทัวร์คอนเสิร์ตมาแบบสิบกว่าปีอะไรเงี้ย
อืม
บางทีผมลืมแล้วว่าแบบผมชอบร้องเพลงอะ
ครับ
อืม
เหมือนผมลืมอะครับ เหมือนทำมันไปจน จนลืมอะพอมี
เหมือนเป็นหน้าที่เนาะอืม
อืม โดยที่เราไม่ได้เจตนาให้มันคิด
ค่ะ
ฮะ
ไปเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แต่พอเราแบบมีโควิด แล้วผมก็เลยลองแบบ อ่ะ งั้นเราลองตั้งกล้องแล้วก็ร้องเพลงกับคนคนคนดูบ้างอะไรเงี้ย
กีตาร์อะไรเนาะ อืมอืม
ก็กลายเป็นว่า อ้าว เอ้ย เออ เรายังชอบร้องเพลงอยู่แฮะ
อ
บางทีสิ่งที่เราชอืบเนี่ย
ม
มันแบบอยู่ใกล้เรามากเลยนะแต่
อืม
อ้อ
บางทีเราลืม
อืม
เราลืมมันไง อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกเออ
ฮะ
เราชอบร้องเพลงว่ะ อะไรเงี้ย งั้นเรา
อืม
กลับมาตั้งใจทำสิ่งที่เราชอบต่อดีกว่า
โอ้โหดีจังเลย
ให้เต็มที่ อะไรเงี้ย อืม
อื
อืม
ประมาณนั้นแหละครับ
ม
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าหลายๆคนกำลังตามหาอยู่
ใช
นั่นคือการรู้ว่าตัวเองชอบอะไร
่
จริงๆแล้วตัวเองชอบอะไรอันนี้ยากนะพี่ปั๊บ
เออ ก็ต้องลอง มันต้องลองทำอะครับ มันต้องลองจริงๆ ไม่งั้น ไม่งั้นก็ไม่รู้อ่ะ อ่า ข้อมูลตอนนี้ทุกคนมีปริมาณเท่ากัน
อืม
เรารู้อยากรู้เลยเรารู้หมด
ครับ
ถาม ถามในอินเทอร์เน็ตเรารู้หมดแหละ
อืม
แต่จริงไม่จริงแต่เราก็มีความรู้เนาะ แต่สุดท้ายอยู่ที่ว่าเราแบบได้ทำมันด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าทำมาถึงจะรู้จริงๆว่าข้างในเรามันรู้สึกอยากจะทำมันต่อหรือเปล่า
ยังไง อ
อันนี้เรื่องจืริงเพราะ
ต้องลองครับ
ม
อย่างบางคนนะเนี่ยก็มารู้ตัวเองตอนโควิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยไปเป็นเรียกอะไรอะ graphic designer อยู่ในออฟฟิศพอ quarantine ปุ๊บเข้าบริษัทไม่ได้กลับบ้านมาปลูกต้นไม้เอ้าชอบทำต้นไม้ชอบปลูกต้นไม้ทุกวันนี้ออกไปทำสวนก็มีหลายคนเนี่ยคือเป็นสิ่งที่แบบต้องหาตัวเอง
เออ ชอบ อืม จริงครับ
ใช่คือช่วงในวิกฤตมันมีโอกาสใหม่ๆรออยู่เสมอแหล้วเนาะพูดถึงนะคะ
ฮะ อืม
อืม จริงจริง ไม่จำเป็นต้องชอบอย่างเดียวก็ได้ไง
อืม
ครับ
อืม ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
ฮะ
จริงนะคะเห็นช่วงนี้บอกว่ากำลังทำบ้านใหม่อยู่ด้วยใช่ไหมคะพี่ป๊อป
สร้างบ้านมาสองปีแล้วครับ
โอ้โหหลายนานแล้วเหมือนกันเนาะไม่งั้นเรามีส่วนช่วยในการออ่
ใช
กแบบอะไรบ้างไหมคะ
ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราชอบแหละครับ
อ่า
แล้วก็คือเราไม่ได้ถนัดเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนสถาปนิกหรือว่าเรื่องของ อ่า วิศวกรนะ แต่ว่าเรา
ค่ะ
ครับ
ก็จะเอาสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบไปใส่ไว้เหมือนแบบเวลาเรา อ่า ทำงานแต่งอะไรเงี้ย เราก็จะเอางานแต่งงาน เราก็จะเอาสิ่งที่เราชอบไปใส่
ครับ
ก็คือนั่นแหละครับ ก็น่าจะเลือก เลือกที่เราชอบแหละ แต่ไม่ได้ไปยุ่งอะไรเยอะ
เป็นแนว
อืม
ปล่อยให้เป็นหน้าที่
เป็นแนวไหนสไตล์ไหนพี่ปั๊บ
ของช่าง
พอกำหนดแนวได้ไหมพี่
อ่า กำหนด เดี๋ยวผมต้องใช้คำว่าอะไรอะ อืม ก็เป็น minimal อะครับ เป็นบ้านแบบ minimal โล่ง
อื
ๆ
อ
ม
เรียบ ๆ
ืม
อื ม
ขาว ๆไม้
อ่ะ
ๆ
โทนสีสว่าง
ฮะ
มี สามสี
สว่าง ค่ะ
สีขาว สีไม้ แล้วก็น่าจะมีสีเขียวนิดหน่อยสีเขียวก็น่าจะเป็นต้นไม้
อ๋อ
อ่า feel นั้น
คิดถึงบ้านแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะมินิมอลหน่อย
ให้ เออ ให้ดูแบบ
ฮะ
ส ให้ดูแบบเรียบ ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใกล้ใกล้เสร็จยังครับพี่ตอนนี้
อ่า ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อ่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใกล้ใกล้แล้วครับ
า
สองปีแสดงว่าเริ่มทำมาตั้งแต่ช่วงก่อนโควิด
ใกล้แล้ว ใช่ครับ จนโควิดเนี่ย แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งโควิด
อ๋อ
เนี่ยครับ
ช่างติดโควิดไปสองชุดแล้วนะครับผม
ใช่
ยังไม่เสร็จ
ยัง
อ๋อ ยังยัง ยังยัง
อืม แต่ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ทุกอย่างแบบ slow motion ไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนะคะ
ครับผมอ่ะมาสุดท้ายนี้ฮะพี่ปั๊บครับ
ใช่
หลายๆคนบอกว่า เอ้ยเนี่ย ไหนๆก็ได้ไลฟ์กับพี่ปั๊บแล้ว แล้วเมื่อกี้พี่ปั๊บก็พูดแล้วว่า เออ ได้แบบอยู่บ้าน quarantine แบบมี social distancing ได้ร้องเพลงทำสิ่งที่พี่ปั๊บชอบ
ครับ
อยากฟังพี่ปั๊บร้องสดนะครับ
ฮะ
ได้ไหมแบบเพลงนี้เอาแบบท่อนฮุกท่อนฮุก
อย่างงี้เหรอ?
นิดนิดนิดหน่อยหน่อย
สักท่อน แค่ท่อนฮุกสำหรับเพลงนี้เนี่ยหมดความหมาย
อ่า ค่ะ เอาเหมือนเวลาพี่ปั๊บไลฟ์เลยอะได้ไหมคะ
ได้ไหม เออ
ดูด้วยเหรอ อ๋อแต่
ดูด
แต่ตอนไลูฟ์เนี่ยปัญหาคือผมแบบร้องผิดไง
เฮ้ย
บ่อยมาก
เอ้ยพี่มันคือเสน่ห์ของไลฟ์พี่
ใช่ใช่ หนูว่าโอเคนะน่า
เออ
ผิดแบบ
รักดี
ผิดจนคนอื่นมาเตือนนะครับว่า
ผิดจนคนอื่นมาเตือน
ว่า ว่าแบบผมร้องผิดอะ
เฮ้ย
เออ
พี่โปร โปรดิวเซอร์คือมีอยู่วันหนึ่งผมร้องเพลง
ฮะ
ลง TikTok เล่นๆใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เพลงนี้แหละไอ้หมดความหมายเนี่ย
ครับ
แล้วก็พี่ห่างมือกีตาร์ในวงบอกปั๊บร้องเพลงผิดอีกแล้วนะ
<laughs> เฮ้ยพี่ปั๊บ
แล้วมันคือเพลงใหม่อะผมก็เลยแบบตายแล้วพี่ผมขอโทษจะลบคลิปแล้วลงใหม่ผมก็
ก็ เออ
ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม พอพี่ปั๊บพูดว่าร้องเพลงใหม่เนี่ย เมื่อกี้มีแฟนๆที่ในไลฟ์เขาถามมาว่าเพลงนี้ใครเป็นคนเขียนใครเป็นคนแต่งครับพี่
เพลงนี้เป็น อ่า พี่ปูครับ พี่ปู
อืม
พี่ปูเป็นอดีตสมาชิก twenty-five hour ก็คือพี่ปูปิยวัฒน์มีเครือ
ครับ
พี่ปูเนี่ยเป็น อ่า Lyric Director ของอัลบั้มนี้นะครับมาช่วยกันดู
อื ม
อืม
เรื่องเนื้อเพลงเป็น
ครับ
เป็นร่างทรง
ค่ะ
ของพวกเราด้วย
เป็นร่างทรงเลย
ของ Potato ใช่ครับใช่ครับ
ครับ อ๋อ อ่ะโอเคฮะ อันนี้ก็ได้คำตอบไปแล้วนะฮะ คนทางไลฟ์ครับผมอ่ะตอนนี้
โอเค
ครับผม
รอ
พร้อมไหมพี่
เอาเลยเหรอ เอาแค่ฮุก
เอาเลยฮะเอาแค่ฮุกแค่ฮุกพี่
ครึ่งครึ่งเดียว
ได้ได้ได้เอาตามที่พี่ปั๊บแบบอยากร้องเลยพี่
ใช่ใช่ได้ฮะ เออ พี่ปั๊บบอกว่าถ้าตามพี่ปั๊บอยากร้องพี่ปั๊บอยากวางตอนนี้
อ่า
เบาๆ
<laughs>
sample
เออ
ให้กำลังใจหน่อย
หมดความหมาย ไม่มีค่าให้เธอต้องทนเก็บไว้ ต้องยอมแพ้ให้คนที่เธอรับมาอยู่ในใจ ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไร แต่ที่รู้เธอรักเขามากจนตัดฉันออกไป หมดความหมาย ไปดูฟังต่อดีกว่า
เอ้
เอ้ย
ย ดีมาก
ครับผม
ต้องไปลองฟังครับผม
ฟิน
เป็น
ค่ะ
ชอบมาก
เพลงที่ผมชอบมาก เอาส่วนตัวนะชอบมากเลย
อ
ฮะ
ื
วันนี้ขอบคุณพี่ปั๊บมากเหมือนกันนะครับผมที่
ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการในการไลฟ์สดของ Mellow เก้าเจ็ดห้า นะครับผม
คร
ใช่แล้วนะคะ
ับขอบคุณมากกว่าครับ
อ่ะสุดท้ายจริงๆขอให้พี่ปั๊บฝากเอ่อพี่ปั๊บฝากซิงเกิลนี้รวมถึงอัลบั้มด้วยดีกว่าค่ะพี่ปั๊บ
ครับผม
ครับ ก็เป็น เอ่อ อีกหนึ่งการเดินทางของอัลบั้ม Friends นะครับ เป็นชุดที่ แปด แล้วนะครับ ขอบคุณ แฟนๆ แล้วก็คนฟังหลายคนด้วยที่สนับสนุนแล้วก็ติดตามวง Potato นะครับ ยังทำเพลงอยู่ แล้วก็ เอ่อ คิดว่าปีนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะออกอัลบั้ม แล้วก็น่าจะมีคอนเสิร์ตดีๆ
ค่ะ
ที่มารวมตัวกันนะครับ
ครับ
อืม
คิดถึงทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่ปั๊บมากนะฮะสวัสดีครับพี่ปั๊บ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ